ปกติแล้วเราไม่เคยที่จะไปบูลลี่หรอกนะคนที่ร่างกายพิการถูกไหมเราอดสงสารด้วยนะเราก็ให้กำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปของเขานะฮะแต่ปรากฏว่าไอ้ลุงสุดแสบคนนี้ร่างกายพิการใจมันยังพิการด้วยยังไงรู้ไหมขับรถเข้ามาครับมาเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมันหลังจากนั้นก็เชิดค่าน้ำมันห้าร้อยเลยทีเดียวแล้วก่อนหน้านั้นวีรกรรมของลุงคนนี้สุดแสบเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ อ้าว อืม
ไปเชิดค่าอาหารด้วย
กินไม่จ่ายอีก
กินไม่ยอมจ่ายอีกนะฮะอ่ะคุณผู้ชมไปดูนิดนึงครับกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับ ไอ้ลุงสุดแสบคนนี้ครับขับรถเก๋งคันสีดำคันนี้มาเติมน้ำมันครับบอกว่าเติมน้ำมันห้าร้อยไอ้หนูนะเนี่ยบอกเด็กปั๊มแบบนี้ครับหลังจากนั้นครับ ก็พอเติมเสร็จเรียบร้อยครับก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวสังเกตดูดีครับมีน้องผู้หญิงที่ใส่เสื้อแดงคนหนึ่งจริงๆตอนแรกนั่งมาด้วยเอ้า ทิ้งน้องไว้กลางปั๊มน้ำมันแบบนี้เลย
เฮ้ย อ้าว
เอาเอา
แล้ว ยังไงต้องเดินทางกลับบ้านเลยเหรอ?
เนี่ยฮะคือตอนแรกเขามาด้วยกันเดี๋ยวเล่าว่ามาด้วยกันแล้วรู้จักกันได้ยังไงครับ
ค่ะ
แต่พูดง่ายๆว่าทิ้งน้องไว้ที่ปั๊มน้ำมันเลยครับคุณผู้ชมตรงนี้คือปั๊มน้ำมันริมถนนสายอยุธยาเสนาจังหวัดอยุธยาครับ กลางดึกของวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา เนี่ยครับตอนกลางวันนะก็เป็นปั๊มปตทเนี่ยแหละครับแต่คือเหตุการณ์นั้นน่ะเกิดขึ้นช่วงกลางดึกครับ วีรกรรมสุดแสบของไอ้ลุงวัยหกสิบคนนี้ไม่ได้มีแค่นั้นคุณผู้ชมครับก่อนหน้านั้นที่จะเข้ามาในปั๊มน้ำมันเนี่ยนะฮะไอ้ลุงคนนี้มันยังไป เชิดค่าอาหารนะกินแล้วไม่จ่าย ห้าพันสองร้อย เนี่ย
โอ้โฮตาย
ไม่รู้ว่ากินอะไรของเขาฮะ
เออ
ห้าพันสองร้อย โอ้ย
เฮ้ย ทำไมกินแบบเหมือนล้มโต๊ะเลยเนาะ
นะครับ นี่ทะเบียนชัดเลยครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดในปั๊มจับภาพทะเบียนรถของลุงคนนี้ได้ชัดเลยทีเดียวเดี๋ยวคงต้องให้ตำรวจไปตามจับตัวนี่แหละครับ
อา
เจ้าของร้านอาหารที่ลุงไปเชิดเงินครับไม่ยอมจ่ายค่าอาหารนะครับกินแล้วไม่จ่ายนะครับอยู่ที่บางบานครับให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าประมาณทุ่มหนึ่งของวันที่สิบตุลาเนี่ยนะฮะไอ้ลุงคนนี้มันขับรถเก๋งสีดำเข้ามาที่ร้านนะ ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็มีไม้ค้ำยันเพราะว่าเหมือนขาพิการอ่ะขาข้างขวาเนี่ยขาดไปฮะ มานั่งในร้านนะครับสั่งอาหารแล้วก็สั่งเบียร์โอ้โหกินกันจนถึงเกือบเที่ยงคืนได้อ่ะร้านจะปิดเลยครับก็เลยบอกว่าขอเช็คบิลก่อนนะครับ บิลออกมา ห้าพันสองร้อย นะฮะไม่รู้ว่ากินอะไรของเขาเหมือนกันนะครับไอ้ลุงตัวแสบคนนี้ก็บอกว่าเงินสดลุงไม่มีหรอกเดี๋ยวขอไปกดเงินก่อนทางร้านเนี่ยนะฮะด้วยความที่อาจจะโดนหลอกมาบ่อยพอสมควรหรือว่าเห็นข่าวก็ไม่รู้นะ
อืม
ก็เลยให้น้องผู้หญิงใส่ชุดแดงเมื่อกี้คุณผู้ชมฮะเห็นไหม ให้นั่งติดรถมาด้วยคือเหมือนกับว่าจะได้ไม่ได้ชิ่งหนีไปอ่ะ
อ๋อ
ให้มากดเงินเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะได้พาน้องเนี่ยไปส่งที่ร้านเหมือนเดิมนะแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าบิลอาหาร
เออ
ห้าพันสองร้อยแต่ทำไปทำมาคุณผู้ชมครับพอมาถึงที่ปั๊มน้ำมันปั๊มนี้นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่านะครับไอ้ลุงคนนี้ไม่ยอมไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ยอมลงจากรถด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะถอยไปเติมน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็โกหกน้องผู้หญิงเสื้อแดงบอกว่า รถลุงอ่ะมันสตาร์ทไม่ติดให้น้องช่วยเข็นรถหน่อย พอน้องลงจากรถปั๊บนะปรากฏว่ารถเนี่ยสตาร์ทติดปั๊บและไอ้ลุงตัวแสบเนี่ยมันก็วนมาเติมน้ำมันนะฮะ เติมน้ำมันเสร็จปุ๊บไม่ยอมให้น้องขึ้นรถเห็นไหมน้องพยายามจะเปิดประตู
อืม
มันไม่ยอมให้น้องขึ้นรถแล้วหลังจากนั้น
อ้าว ไปเลย
ค่าน้ำมันก็ไม่จ่ายแถมทิ้งน้องไว้ที่ปั๊มน้ำมันแบบนี้เลย
โอ๊ย ตาย ๆ ๆ ใครไปส่งน้องเปล่าเนี่ย
สงสัยไม่มีครับก็คงจะต้องแบบเหมือนให้เจ้าของร้านเนี่ยมารับแทน
เออ เออ
คืออย่างที่บอกไปว่าน้องเนี่ยติดรถมาด้วยแต่ไม่ได้รู้จักลุงมาก่อนเพียงแต่ว่าน้องเนี่ยเป็นคนงานในร้านอาหาร
อา ใช่
ที่เจ้าของร้านให้นั่งติดรถมาด้วยเพื่อจะมาให้กดตังค์ไปจ่ายค่าอาหารเขาเท่านั้นเองครับ
ก็จะได้มั่นใจ ถูก
เบื้องต้นนะครับเจ้าของร้านบอกว่ายังไม่ได้แจ้งความลุงนะ
อืม
อยากให้ลุงเนี่ยเข้ามาติดต่อที่ร้านเอาเงินมาจ่าย
อืม
นะแล้วจะได้จบๆกันไปแต่ถ้าลุงไม่จ่ายเงินเมื่อไหร่เนี่ยแจ้งความทันทีนะครับ
ค่ะ เออ กลัวจะไปก่อเรื่องแบบนี้ที่อื่นอีกอะนะคะ แล้วไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไรอะ ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยอะลุง โอ๊ย ดูสิ เห็นหมายเลขทะเบียนชัดเจนนะเนี่ย เขาตามตัวได้ง่ายเลยอะ
ไม่มีตังก็อย่าไปกินนะแล้วไปกินต้องแพง
เออ
ห้าพันสองร้อย กินอะไรของเขาอะ
เออกินอะไรก็ไม่รู้อะ
เออหูฉลามเหรอหรือไงอะ
ไม่รู้กึบ ๆ ไปหรือเปล่า อันนี้ตั้งข้อสันนิษฐานเองนะ
อุ้ยมัน คือถ้าสมมติว่าคนคนหนึ่งอะกินก็ไม่น่าจะได้เยอะถึงขนาดนั้นนะ
พันก็หรูแล้ว สองพัน ก็หรูแล้วเออ
ถูกไหมนี่ ห้าพันสองร้อย กินอะไรไปอะ